เปิดคลิปมานะครับก็ต้องขอสวัสดีทุกคนกันก่อนเลยนะวันนี้อยู่กับผมนะครับช่อง geargumi นั่นเองและในวันนี้นะครับไม่ได้มีเนื้อหาไกด์ตัวละครนะครับหรือการปั้นตัวละครแต่อย่างใดนะแต่วันนี้เนี่ยผมไปเจอเรื่องราวที่น่าสนใจนะครับและจะนำมาเรียบเรียงนะและก็เล่าให้เพื่อนเนี่ยได้รับชมกันนะครับผมโดยเนื้อหานะครับถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยได้อ่านชื่อคลิปแล้วนะครับจะรู้สึกมึนๆงงๆนิดนึงนะครับว่าเกม Honkai นะครับมันได้รับความนิยมสูงนะครับจนทางการของจีนเนี่ยคิดว่าเป็นแอปหลอกลวงเนี่ยครับมันจะเป็นอย่างนั้นได้ยังไงเนาะแต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่าเกม Honkai Star Rail เนี่ยเป็นเกมที่ได้รับความนิยมสูงจริงๆนะนี่จากใจเลยนะครับตอนแรกเนี่ยผมก็ไม่คิดว่าจะมีความนิยมสูงถึงขนาดนี้นะครับโดยยอดดาวน์โหลดอะไรต่างๆเนี่ยก็หนาหูไปหมดเลยนะครับนะหลากหลายประเภทนะครับมากกว่าหนึ่งร้อยสี่สิบประเทศเนี่ยก็ดาวน์โหลดเกมนี้กันเยอะแยะไปหมดเลยนะครับแต่วันนี้เนี่ยผมจะมาเล่าเรื่องราวนะครับเกี่ยวกับเกม Honkai Star Rail เนาะที่ทางการของจีนนะครับคิดว่าแอปเนี้ยหรือว่าเกมเกมเนี้ยเป็นแอปหลอกลวงหรือเป็นเกมหลอกลวงนั่นเองนะครับซึ่งเนื้อหาจะเป็นยังไงเนี่ยก็สามารถไปติดตามรับชมได้ในคลิปเลยนะครับผมก็มาดูกันเลยนะ ก็แน่นอนเลยนะครับเกม Honkai Star Rail นะครับเป็นเกมจักรวาลใหม่นะครับของซีรีส์เกม Honkai นั่นเองจากทางค่าย HoYoverse นะครับที่พวกเรารู้จักกันดีเนาะซึ่งค่ายนี้นะครับก็ทำเกมดีๆออกมามากมายนะครับทั้ง Honkai Impact นะครับผมเนาะ Genshin Impact นะครับจนสืบเนื่องมาถึงเกม Honkai Star Rail นั่นเองนะครับ
At the end of your journey.
โดยตัวเกมนี้นะครับก็นำเสนอนะครับ gameplay ฉบับใหม่นะครับเนาะหรือเป็นแนวใหม่ของค่ายเลยก็คือเกม Turn Based นะครับในรูปแบบ อาร์ พี จี นั่นเองที่มีระบบนะครับเข้าใจง่ายไม่ซับซ้อนเนาะโดย ยู ไอ นะครับหรือระบบพื้นฐานต่างๆเนี่ยก็มีความคล้ายคลึงนะครับกับเกม Genshin Impact ดังนั้นนะครับกลุ่มผู้เล่น Genshin นะครับสามารถที่จะเรียนรู้นะครับแล้วก็เข้าใจระบบเกมของ Honkai Star Rail ได้ไม่ยากเลยนะครับและเนื่องด้วยเอกลักษณ์ของตัวละครของเกมเกมนี้หรือว่าเกมจากค่ายนี้นะครับแน่นอนว่ามีความน่ารักนะหล่อเข้มนะครับนะมีความดุดันนะหลายๆตัวนะครับและแต่ละตัวเนี่ยก็มีความสดใสนะครับตามฉบับของค่าย HoYoverse นั่นเองนะและแน่นอนเลยนะครับกลุ่มผู้เล่นเนี่ยก็รอนะครับแล้วก็ลงทะเบียนอย่างใจจดใจจ่อเลยนะครับรอเกมนี้เปิดซึ่งทำให้ยอดลงทะเบียนของเกมเกมนี้เนี่ยขึ้นอันดับที่หนึ่งนะครับในหมวดแอปฟรีบน App Store นะของ Apple เลยนะทุกคนในหลายภูมิภาคนะครับนะมากกว่าหนึ่งร้อยสี่สิบประเทศและเกม Honkai Star Rail นะครับก็ได้เปิดตัวแล้วพวกเราเนี่ยได้เข้าไปสร้าง ไอ ดี เล่นกันนะครับตั้งแต่วันที่ยี่สิบหกเมษายนที่ผ่านมาแล้วนะแต่ว่าประเด็นหลักๆนะครับมันอยู่ที่ตรงนี้เลยฮะเพราะว่าผลงานเกมของค่ายค่ายนี้นะครับแน่นอนว่าเกมเกมนี้เป็นเกมที่มีความใส่ใจที่ผมเล่าให้ฟังเนาะดังนั้นเลยนะครับมันทำให้ยอดดาวน์โหลดนะครับหลังจากเกมนี้เปิดตัวมานะครับนะและมีความนิยมอย่างล้นหลามในหลายๆประเทศนะครับโดยมีผู้เล่นมากกว่าสิบล้านคนนะครับในระยะเวลาสั้นๆนะทุกคนสมมุติว่าเรามีเกมเกมหนึ่งนะครับแล้วเปิดตัวได้แค่ไม่กี่วันเนี่ยแล้วยอดดาวน์โหลดมันพุ่งทะลุมากนะครับมันต้องมีสาเหตุแน่นอนใช่ไหมว่าโอ้ยอะไรมันเป็นสาเหตุนะครับที่ทำให้เกมเกมนี้เนี่ยมันถึงมีความนิยมขนาดนั้นนะครับและเนี่ยมันก็ไปสะดุดตาสะดุดใจนะครับของทางการของประเทศจีนนั่นเองนะครับเนื่องจากว่าแอปนี้หรือว่าเกมนี้นะครับมันมีความนิยมจนมากเกินไปนะมันเลยทำให้ทางการของประเทศจีนนะครับเกิดความเข้าใจผิดนะว่าเกม Honkai Star Rail เนี่ยเป็นแอปหลอกลวงนะครับหรือว่าเป็นเกมหลอกลวงอะไรพวกนี้แหละฮะนะหรือว่าพวก scam malware ต่างๆที่แบบว่าหลอกผู้ใช้งานนะครับอย่างข่าวในประเทศไทยเราก็เจอนะพวกแอปดูดเงินดูดอะไรต่างๆนะครับทางการนะครับก็มีความเป็นห่วงนะรู้สึกว่ามันแปลกๆหรือเปล่านะ นะและทางการนะครับก็ได้มีการโทรศัพท์เนี่ยเข้าไปแจ้งเตือนประชาชนนะครับที่ได้ดาวน์โหลดเกมนี้นะครับหรือว่าแฟนๆชาวเกมเนี่ยที่ดาวน์โหลดเกมนี้ไปก่อนหน้านี้นะครับก็มีการแจ้งเตือนเข้าไปทั้งสิ้นเลยนะและหน่วยงานต่อต้านการฉ้อโกงของทางการจีนนะครับก็ยังบอกเพิ่มเติมอีกนะครับว่าให้ลบการติดตั้งเกมออกไปจากมือถือซะนะครับไม่งั้นอาจจะถูกโกงได้นะครับซึ่งก็ไม่มีรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับบอกว่าสาเหตุใดนะครับหรือว่าเหตุผลใดเนี่ยที่ทำให้ทางการจีนนะครับคิดแบบนั้นนะครับหรือรู้สึกว่าเข้ามาเคลื่อนไหวนะครับหรือเคลื่อนตัวในประเด็นนี้นั่นเองนะครับแต่ผู้เล่นนะครับและเหล่าแฟนๆในประเทศจีนเนี่ยนะครับก็คาดการณ์นะครับหรือว่าลือกันว่านะครับยอดดาวน์โหลดนั่นเองนะครับที่เป็นสาเหตุของเรื่องนี้เลยนะครับเนื่องจากว่าตัวเกมเนี่ยเพิ่งเปิดตัวได้ไม่นานนะครับและยอดดาวน์โหลดเนี่ยมันพุ่งสูงมากๆเลยนะครับในระยะเวลาที่ผ่านมานะครับมันทำให้เกิดความเข้าใจผิดนะครับและความน่าสงสัยได้ดังนั้นนะครับผมมันจึงไม่แปลกเลยนะที่ทางการเนี่ยจะมีเรื่องเข้าใจผิดในเรื่องเช่นนี้ได้นะครับซึ่งเรื่องราวนี้นะครับหรือว่าประเด็นนี้เนี่ยก็เกิดขึ้นเมื่อ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วนะครับแต่ผมเพิ่งนำมาเรียบเรียงนะครับและจัดทำเป็นเนื้อหาเพื่อนๆนะครับได้รับชมกันนะเพราะเห็นว่าเนี่ยข่าวนี้มันมีความน่าสนใจนะครับแล้วรู้สึกว่ามันเป็นการตอบรับกระแสยอดนิยมของเกมเกมนี้จริงๆนะครับใครนะครับที่ยังไม่รู้จักเกมนี้นะครับหรือว่ายังไม่เคยลองโหลดมาเล่นนะครับก็สามารถไปดาวน์โหลดได้เลยนะมีหลายแพลตฟอร์มมากๆเลยนะครับเนื่องด้วยเป็นเอกลักษณ์ของเกมค่ายนี้อยู่แล้วนะครับที่ทำให้เกมเนี่ยเล่นได้หลายแพลตฟอร์มนะครับสามารถที่จะเลือกเล่นได้ตามความต้องการของผู้เล่นได้เลยนะครับผมนะแล้วแหล่งอ้างอิงนะครับที่ผมนำมาทำคลิปนี้หรือว่าเป็นแหล่งอ้างอิงของข่าวข่าวนี้เนี่ยผมจะทิ้งไว้ในคำอธิบายใต้คลิปนะครับใครที่สนใจนะครับอยากไปอ่านเพิ่มเติมนะหรือว่าอยากไปดูแหล่งข้อมูลเองเนี่ยก็สามารถเข้าไปกดได้ที่ใต้ description เลยนะครับและข่าวในวันนี้เนี่ยก็มีเนื้อหาประมาณนี้นั่นเองนะครับก็เป็นการตอบรับกระแสความนิยมของเกม Honkai Star Rail จริงๆนะครับตรงส่วนนี้ผมก็ตะลึงนะครับแล้วก็ตกใจมากๆเลยนะว่าอุ้ยเกมมันดังจริงๆนะครับเนาะทำดีมาตั้งแต่เกม Genshin Impact นะครับมา Honkai Star Rail เนี่ยก็ทำได้ดีกว่าเดิมอีกหลายระดับเลยนะครับก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ตื่นตาตื่นใจมากๆเลยนะและถ้าหากว่ามีข้อมูลตรงส่วนไหนเนี่ยที่ผม research ผิดไปนะครับหรือรู้สึกว่าพูดผิดไปเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถที่จะคอมเมนต์แก้ไขให้ผมได้นะครับดังนั้นนะครับเนื้อหาในคลิปนี้เนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรแล้วนะเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับที่ให้ความสนใจเข้ามารับชมกันนะก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปวันนี้ก็บ๊ายบายนะครับ